นี่เดี๋ยวงานนอกหนึ่งเคสนะไปกับช่างหนึ่งอ่ะ เปลี่ยนสายพานไทมิ่ง อันนี้โซนแหลมฉบังนะ ครัวเจ๊เงาะ ถึงแล้วนะครัวเจ๊เงาะ อันนี้รถทาทาที่นี่ โอเค จอดก่อน อันนี้ก็กำลังประกอบนะฮะ เปลี่ยนสายพานไทมิ่งอันนี้ มาร์กไม่ตรงฮะตอนแรกฮะลูกค้าเปิดเปลี่ยนเองนะมาร์กไม่ตรง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มน้ำเลยนะแล้วก็เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง อันนี้ตรงแล้ว โอเค อันนี้ช่างทำอะไรช่างหนึ่งเปลี่ยน ใส่ปั๊มน้ำใช่ไหม โอ้ ช่างหนึ่งสายบูครับนี่น็อตอยู่นี่ น็อตอยู่นี่ เดี๋ยวมาดูอันนี้หลังจากเกี่ยวสายพานเสร็จแล้วนะครับ ใส่เปลี่ยนสายพานแล้วติดเครื่องเลย โอเคเครื่องเดินนิ่งนะครับ จบสวยๆ เดี๋ยวมาไล่ประกอบมา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กรอบหม้อน้ำใส่เสร็จแล้วก็รันดูเดี๋ยวเราจะรันดูพัดลมการทำงานของพัดลมนะ เครื่องเดินนิ่ง โอเค จบสวยๆวันนี้มางานนอกนะ ครัวเจ๊เงาะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ ตามนี้เลย ทำงานปกติ โอเค
สำหรับเคสนี้นะฮะลูกค้าซื้อชุดสายพาน timing ไปเปลี่ยนนะฮะแล้วทีนี้เกิดมีปัญหานิดหน่อยฮะเราเลยต้องมาจัดการให้ใหม่ครับเปลี่ยนสายพาน timing แล้วก็ เปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะฮะ อันนี้ก็จบสวยๆไปเลย เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002